ชาวราศีกุมฮะ หลังวันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสดาวแห่งความโชคดีจะโคจรโยกย้ายนะครับ แล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจะมากจะน้อย ก็อยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนนะครับแต่อย่างน้อยมันก็มีแรงกระเพื่อมของการเปลี่ยนแปลงแน่ไม่ตัวเราเปลี่ยนแปลงอาจจะน้อยแต่แฟนเราเปลี่ยนแปลงมากเราก็จะเจอนะครับผลกระทบในเรื่องความเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสย้ายไปด้วยนะครับทีนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายนะครับ30 เมษายนเนี่ยเหลือ1เดือนนะครับเดือนเศษๆนะฮะเราควรทำอะไรก่อนนะครับ ควรเร่งรีบทำอะไรก่อนหรือตักตวงอะไรก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายนะฮะหรือว่าควรชะลออะไรบางอย่างก่อน ก่อนที่ดาวย้ายเดี๋ยวเผื่อดาวย้ายมันจะดี เราไปรีบเร่งตัดสินใจอะไรบางอย่างโอ้เสียเวลาแล้วก็เสียโอกาสนะครับโอเคฮะมาครับเรื่องแรกครับ ถ้าคุณจำเป็นอันนี้ต้องบอกนะครับว่าถ้าคุณจำเป็นจะต้อง ซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถที่ดินอสังหายานพาหนะ หรือของสำคัญนะครับ เอาไว้หลัง30 เมษา ค่อยตัดสินใจนะฮะ สมมติว่าคุณจะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะคุณเอาไปแปลงประยุกต์เป็นสินค้าหรือว่าของอื่นก็ได้นะฮะสมมติคุณจะตัดสินใจ ขายที่นะฮะขายที่ขายบ้านนะครับ ตัดสินใจตอนนี้เลยกับหลัง30 เมษาไปแล้วนะครับ หลัง30 เมษาไปแล้วราคาดีกว่าเดิม หรือได้ลูกค้า ที่ดีกว่าเดิม หรือการคุยเจรจาเข้าใจแล้วก็ตกลงเคลียร์กันได้ง่ายกว่าเดิม เห็นไหมฮะฉะนั้น ถ้าคุณจำเป็นนะครับผมก็คราวนี้ก็ย่อยมาเป็นสินค้าอื่น สมมติคุณจะซื้อของใช้ในบ้านนะฮะของเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็พอมีราคาเนาะ หรือพอที่จะมีตัวเลขนะครับที่สูงเพราะนั้นถ้าไปซื้อเรื่อยเปื่อยนะครับหรือว่าซื้อไปแล้วหรือตัดสินใจไปแล้วนะครับโอกาสที่จะเสียดายมีนะฮะถ้าซื้อก่อน30นะครับ ฉะนั้นอยู่ซื้อไป รุ่นใหม่มาแถมดีกว่าเดิมบวกราคานิดเดียวเองเนี่ยเห็นไหมฉะนั้น เราต้องดึงเวลาก่อนถ้าจะเป็นต้องซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาแต่ถ้าเรารวยนะฮะ เราซื้อใหม่ก็ได้ก็อันนี้ไม่เป็นไรนะครับมันจะมีข้อยกเว้นสำหรับคนรวยที่ อะไรก็ได้นะมันก็ไม่ต้องมีข้อยึดติดนะฮะแต่ถ้าโอเคเรายังไม่รวยนะฮะแต่ถ้าจำเป็นต้องซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคาหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญใดๆก็ตามนะฮะ ให้ตัดสินใจ หลัง30 เมษายนนะครับจังหวะดาวพฤหัสจะโคจรได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับ ซึ่งแปลว่าจะมีไอเดียปัญญาในการตัดสินใจได้คมขึ้น คนช่วยเหลือมีเข้ามามากขึ้น หรือถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครวานให้ใครไปช่วยวานให้ใครไปดู วานให้ใครมาพิจารณานะครับหรือว่าช่วยตัดสินใจ มันก็ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและข้อมูลที่ เกิดประโยชน์ต่อตัวเรานะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะ มันมีดาวอย่างครับในช่วงนี้ ถ้าคุณมีเรียกว่า ดาวพฤหัสย้ายรอบนี้นะฮะ มันจะมีความมั่นคง ในครอบครัวหรือมั่นคงในทรัพย์สินมากขึ้นนะครับ นั่นก็แปลว่าหรือมั่นคงในครอบครัวไม่พอนะครับคนแบบไม่มีคู่ก็มีคู่นะฮะแสดงว่าถ้าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะฮะ ว่า จะแต่งงานดีไหมจะมีบุตรดีไหมหรือแม้แต่ จะ ซื้อของสำคัญนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนงานนะฮะเนี่ยมันเป็นรอยต่อของชีวิตถูกไหมครับ คุณใช้ช่วงจังหวะที่ดาวมันเด่น ก็คือหลัง30เมษาไปแล้ว จริงๆ30เมษาบวกไปประมาณปีกับอีก2อาทิตย์นะครับก็คือถึงวันที่13พฤษภาคม2568นะฮะก็ปีกับเศษๆนะครับคุณใช้ช่วงเวลาหลัง30เมษาไปแล้วนะฮะในการ คิดหรือ ตัดสินใจนะในเรื่องของการงานก็ได้สมมติคุณทำงานตอนปัจจุบันนี้อยู่ แล้วเครียดเหลือเกิน อยากจะย้ายนะฮะ ย้ายเลยดีไหมเดือนเมษาย้ายเลยดีหรือเปล่านะครับ อันนี้แต่ถ้า แนะนำนะฮะถ้าคุณรอได้ก็หลัง30เมษา ค่อยตัดสินใจคุณจะมีข้อมูลนะครับในช่วงเวลาที่คุณเลื่อนการตัดสินใจเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่ครบถ้วนมากขึ้นและละเอียดมากขึ้นแล้วมัน เข้ากับตัวเรามากขึ้นนะครับนี่คือจังหวะที่มันเด่นนะฮะ ก็แปลว่า ในช่วงจากนี้นะครับคุณก็ประคองประคองในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญไปก่อน หาข้อมูลที่ครบถ้วนในสิ่งที่เราจะทำก่อน ในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราจะเป็นในสิ่งที่เราจะไปในสิ่งที่เราจะซื้อนะฮะ หาข้อมูลให้ครบถ้วนอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าระหว่าง เดือนเดือนคือเมษาเนี่ยนะ คุณก็จะได้ข้อมูลอะไรที่มากกว่าเดิมแล้วมันมีความเป็นจริงมากกว่าเดิม แล้วคุณจะตัดสินใจในการจะเปลี่ยนงานในการจะซื้อของสำคัญในการจะอยู่หรือว่าไม่อยู่กับใครหรือในการที่จะขอให้ใครมาช่วยหรือว่าเราสู้ด้วยตัวเองดีกว่ามันจะมีข้อมูลที่ครบถ้วนมากขึ้นทำให้คุณตัดสินใจในสิ่งที่ ออกมานะครับจากนี้ไปเนี่ย ตรงกับตัวเรามากขึ้นแล้วไม่เสียดายนะฮะ เหมือนกับเราซื้อที่สักแปลงนะฮะซื้อเลยดีกว่าหรือซื้อรถสักคันมือสองซื้อเลยดีกว่านะครับ ปรากฏว่า พอหลัง30เมษาเข้าไปเลยนะฮะ จะพฤษภามิถุนาอะไรก็ตามนะครับไปเจอที่แปลงสวยกว่าราคาถูกกว่า ไปเจอรถที่สวยกว่าราคา ถูกกว่าไปเจอของที่หรือร้านที่ ลดราคาด้วยแถมมี เรียกว่าส่วนลดหรือว่ามีอะไรก็ตามนะครับที่ไม่เสียดายนะฮะนี่เห็นไหมนี่คือจังหวะดาวมันเด่นแบบนี้นะฮะ ฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกไว้ว่าถ้าจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตนะครับเอาไว้หลัง30เมษายนนะฮะค่อยตัดสินใจช่วงนี้หาข้อมูลทุกๆเรื่องไปก่อนนะฮะ ได้ข้อมูลเต็มที่แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ล้ำค่านะครับหรือการตัดสินใจที่ ดีกับดวงชะตาหรือ มีคนมาช่วยเหลือจริงๆนะฮะต้องบอกก่อนนะว่าถ้าคุณกำลังจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครนะครับหรือจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครนะฮะ ผมมองว่าหลัง30 เมษายน ก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะครับจริงๆก็ยังพอจะสามารถจะเอ่ยปากขอให้ใครช่วยได้แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมนักแต่หลัง30 เมษายนไปแล้ว คนที่จะช่วยในเรื่องต่างๆนานามันจะพร้อมกว่าเดิมนะครับหรือได้คนที่โอเคนะฮะโอเคครับพอแล้วครับจบแล้วฮะก็ขอให้โชคดีนะก่อน30 เมษายน ควรทำหรือควรเลี่ยงอะไรดังตามนี้นะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ